สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเช้าของวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะ นี่ก็เป็นการขนย้ายออกจาก ห้องหมดเลยนะทุกคน ค่ะก็เป็น พายุฤดูร้อนนะคะนี่ก็ตู้เย็นอะไรก็ขนออกมาหมดเลยนะทุกคน คือเมื่อคืนอะนี่นะคะ นี่ เมื่อคืนมิ่งนอนตรงนี้เลยนะคะทุกคน นอนตรงนี้เลยแล้วมิ่งก็นอนหลับสนิทด้วย นี่นะคะ หลังคา ตรงนี้ไปหมดเลย นะตกใจมากเมื่อคืนขนของออกแบบลนลานมากนะคะก็คือ อันนี้ไม่ได้เสียงจะร้องไห้นะทุกคนก็คือ เพิ่งตื่นมานะคะ ก็คือหลังคาไปหมดเลยนะทุกคน แสบตามากเมื่อคืนแบบเหมือนไม่ได้นอน เนี่ยทุกคนหลังคาไปหมดเลยอ่ะ ข้าวของคือแบบ อันนี้เป็นห้องพระนะคะก็คือขนของออกไปหมดแล้วเนาะ แต่ก่อนนะทุกคนแต่ก่อนมิ่งมานอนอยู่นี่นะ ห้องนี้แต่ก่อนตัวเด็กน้อยนะทุกคนข้างล่างยัง ไม่แบบเป็นห้องอะไรขนาดนี้ ความเสียหายนะคะนี่ ของบ้านมิ่งนะคะ บ้านมิ่งจะเป็นหลังคาสีฟ้าเนาะ แบบ ตรงที่ เสียบเสียบเออเออ จานทีมเนาะ ตรงที่มันมีเหล็กเสียบอยู่นะคะก็คือเป็นห้องนอนของพ่อกับแม่แล้วก็น้องสาวนะคะ คือเสียบเข้าไปตอนนอนเลยเนาะทีเนี้ยไม้มันเกือบจะ เออพุ่งลงมาแทงเลยว่ะทุกคนแต่ว่า ถ้ามันแทงก็คือมันจะแทงตรง ตู้นะคะมันไม่ถึงตรงหัวนอนเนาะ แต่เนี้ยพ่อกับแม่มิ่งอ่ะ ก็วิ่งออกมาได้ทันนะคะแบบว่า มันอันตรายนะทุกคนเมื่อคืนแบบฝนตกหนักมากฟ้าลงรัวๆเลยนะทุกคน ห้องตาเป็นไรไหม น้ำท่วมหมดเลยนะทุกคนเมื่อเมื่อคืนอ่ะมิ่งก็ขนของนี่ไปนู่น ตาเป็นไรไหมไม่เป็นนะคะแต่ว่าขนของออกแล้ว เสียหายเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยว จะพาไปดู คือหลังคาหายหมดเลยนะทุกคน เนี่ย ตกใจมากเมื่อคืน จุดตรวจคัดกรองโควิดนะคะ ยังเมื่อคืนไม่ได้ออกมาดูเลยนะทุกคน ก็ ต้นไม้อะไรก็หล่นเต็มเลยนะ โอ้นั่นไงทุกคน เออสังกะสีบ้านนะ ฝั่งนี้เป็นไรไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ไม่เพิ่งออกมาเห็น เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้
ช้าๆหน่อย หลังคาบ้านตาซอยไม่มีรอยมาเลย ดูดูหลังคาติด
อ้าว ทุกคน หลังคาบ้านที่มิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ หลังคาบ้าน คุณตาของมิ่งนะคะ มิ่งไปนอนบ้านคุณตาเนาะ โอ้ตายแล้ว เนี่ยพี่พี่เสื้อฟ้าเนี่ยวิ่งมา <laughs> วิ่งมาบอกนะถึงถึงวิ่งจะตื่น <laughs>
ไม้เสียบเข้าไปเนี่ย
ไม้เสียบ
ไปดูห้องนี้นะ
ห้องนี้เหรอคะ
อ่า
ไม้ไหนไม้เสียบ โอ้ ทุกคนดีนะห้องนี้ไม่มีคนอยู่นะคะอันนี้คือห้องเช่าของ
แล้วห้องนี้มีคนอยู่นี่
ของลุงมิ่งเอง
โอกาสบาดเจ็บถึงตายนู่นน่ะ
ใช่ค่ะโอกาสบาดเจ็บเยอะมากนะทุกคน
อู้น่ากลัวจังไหนไอ้นั่นล่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนมันมันมันหลังคามันลอยตอนประมาณสี่ สี่ทุ่มครึ่งนะคะซึ่งไฟดับแล้วมิ่งก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วนะทุกคนมิ่งกำลังจะหลับทีเนี้ย เขาก็เรียกมา
บ้านตาซอย
สังกะสีบ้านผู้ใหญ่แหละ
กูมาดูในนี้ค่อยน่ากลัว ถ้ามีคนอยู่กูว่าตายอ่ะ
นั่นน่ะไปดูห้องนู้นเนี่ยห้องนั้นก็ เนี่ยมันไม่นั่น
แต่แถวบ้านหนูไม่เป็นไรเลย
บ้านน้องตูนสวัสดีค่ะน้าตาย ก็เป็น นี่ติอันนี้อันนี้นี่ที่มัน ที่มันลอยมาจากบ้านเรา
ว่าจะดีแล้วไม่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่รู้
โอ้
มันเป็นกับโชคชะตา
นี่นะห้องที่คนอยู่ไม่เป็นอะไร
คาลอยไปหนุ่น
ใช่ค่ะ
ให้ตามาแบกไปคืนเด้อนั่น
<laughs>
เบรกไม่ไหว
เมื่อคืน อันนี้ไม้เสียบหลังคา
ว่าจะสักคนอยู่ล่ะ
เอออย่าพูดถึงไม่มีคนอยู่ดีแล้วแหนม ตำนานบ้านกรวด มาแล้วก็ขอให้มารอบเดียวนะทุกคน
ดีอยู่อย่างหนึ่งเน็ตเล่นได้เฉย
ประวัติศาสตร์บ้านกรวด อะไร เมื่อคืนกำลังลงแรงอยู่เลย <laughs> คือเมื่อคืนมิ่งกำลังแบบ ลงแรงทุกคนถ้าทุกคน ถ้าใครแบบเล่นมันก็จะรู้นะว่าลงแรงแบบมันมันซีเรียสขนาดไหน นี่ จ้า จ้า บ่มกินอ่ะ ปุ๊บทีนี้ มิ่งก็ไม่รู้เนาะ มันขนาดนั้นมิ่งเห็นตุ้ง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 ปุ๊บ อยู่เลยดีในมิ่งพาไปดู บ้านมิ่งนะคะ แม่คะขอเข้าไปดูได้ไหมคะ นี่นะคะทุกคน แม่ไม้จากบ้านปู่ทะลุห้องเช่าที่มันไม่มีคน ที่มันไม่มีคนอยู่อ่ะ โอ้ นี่นะทุกคนมันทะลุมาอย่างเงี้ยแล้วพ่อกับแม่นอนตรงนี้นะคะ แต่ว่าเป็นที่นอนเอาอะไรออกหมดแล้วเนาะ ดีนะมันไม่เข้ามาจนถึงไม่เท่า ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีหน่อยนะคะไว้ดู แล้วก็ จานดาวเทียมบ้านมิ่งก็ไปแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าตรงไหนโดนหนักบ้างนะคะทุกคนแต่ว่าที่ บ้านที่มิ่งนอนคือบ้านของน้ามิ่งเนาะ แบบอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ โอ้ ที่ของตาไปหมดเลย นะคะแบบเป็นครอบครัวใหญ่มีคุณปู่แล้วก็ครอบครัวอีกสองครอบครัวนะคะอยู่ด้วยกัน มิ่งก็มานี่ห้องนี้ที่มิ่งไปเนี่ยที่มีกระจกเนี่ย คือแบบมันตีแรงมากตีจนจนกระจกเหมือนแบบกระจกมันจะแตกเลยทุกคนทีนี้ <laughs> มิ่งนอนเอาหัวมาหากระจกนะทุกคน แล้วแบบมิ่งกลัวมิ่งก็เลยปิดโทรศัพท์นอนเลย อุ้ยเห็นน้ำมิ่งด้วย อีทุเรศจัง นี่นะคะ บ้านผู้ใหญ่นะคะทุกคน ก็จะมีคนมาแบบว่าเขาจะมาแจ้งที่นี่นะคะว่า บ้านท่านใดเสียหายบ้างนะคะ อาตาอุ้มน้อง ตา โชคดีที่ไม่มีคนนอนข้างบนแล้วนะคะข้างบนจะเป็นห้องเก็บของนะคะแบบว่าที่เก็บของหมดเลยนะคะก็จะนอนข้างล่างมีสองบ้านนะทุกคนก็ยังมีที่หลบอยู่นะคะ ตรงนี้นอนไม่ได้ก็จะไปนอนอีกบ้านหนึ่งบ้านเช่าก็นอนได้เพราะว่าแบบมีที่ว่างด้วย นี่ โอ้ทุกคน ดูนะ ผ่านมางี้เลยทุกคน มาบ้านนะ นี่จะพาขี่รถดูเลยนะคะ ขี่ยาวไม่เป็นไร
จำ
นี่ก็ ต้นมะขามล้มทับเอ่อล้มกั้นทางเลยนะคะทุกคน นี่ก็ ระเนระนาดหมดเลย อันนี้ก็เขากำลังนี่นะทุกคนสายไฟสายอะไร เขาก็กำลังทำไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวมิ่งจะพาทัวร์อ้อมหมู่สามเลยนะทุกคน ฝั่งนี้ก็กั้นถนนเลยนะคะ จะขี่ดูเรื่อยๆเลยเนาะ ถ้าจะไป อีกฝั่งนึงตรงมันต้องอ้อมไปตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวมิ่งจะอ้อมไป
ทางในหมู่บ้านและชุมชนของเราหลายจุดด้วยกันนะคะ
นี่ทุกคนอันนี้คือบ้านย่าพี่เนี่ย
ถ้ารอทางเทศบาลน่าจะตัดไม่ทันนะคะ
ไม่เห็นหน้าหรอก นี่นะคะ
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ
แล้วก็ต้นไม้ก็ล้มทับ ตรงนี้ แต่ว่าไม่ล้มทับตรงตัวบ้านนะทุกคนล้มทับแค่ตรงหลังคาตรงนี้
ออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะท่านที่มีโซ่แบบเลื่อยนะคะ
ดีไม่เป็นไร
ให้ท่านนำออกมา
เสาโทรศัพท์นี้ก็เอียงนะทุกคน แบบเป็นเสายาวขึ้นไปเนี่ย โอ้ย ไปเราไปลุยกันต่อนะคะ เฮ้ยนี่สายไฟ ไม่เห็นดูต้นนั้นอ่ะ เนี่ย เห็นไหม มันเบลอดิ เออเดี๋ยวก็ขี่รถล้มตอนนี้แหละ ออกไปออกไปน้อง
ไปไม่ได้แต่ว่าถ่ายได้
นี่ต้นไม้ใหญ่นะทุกคน ส่วนมากจะมีแต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ล้ม เป็นทางเลย นี่ ไปเลย
อุ้ยหลังคาหาย
อุ้ยต้นไม้อะไร นี่ ไอ้
หายละ
ไฟธนาคาร
มันลอยไปทางไหนก็ไม่รู้
คน ไฟธนาคารหาย ที่แบบปกติมันจะมีอยู่ข้างบนอ่ะเห็นไหม ร้านยาร้านอะไรก็ไปหมด โอเคค่ะ เรากลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะ คนก็จะ เคลียร์บ้านก่อนนะทุกคน คือแบบเออ นี่สำรวจดูแล้วนะทุกคนคือ หมู่สามที่บ้านนี่นะคะ คือหนักสุดแล้ว มา เดี๋ยวเราจะมาช่วย คนของ
ไม่หนูไม่กิน
ขนของออก โล่งเลย เนี่ยเมื่อคืนน่ะ มิ่งจะมองไปเห็นฟ้าตรงนี้ใช่ไหมแบบมามามาฟ้าลงฟ้าลงอย่างเงี้ย ทีมิ่งก็ต้องขนของออกมาทางเนี้ย จากในห้องเนี้ย ออกมานะคะ แล้วแบบ ตอนแรกไม่กล้าไม่กล้ามาเลยเพราะว่ามันเห็นโล่งโจ้งแบบนี้เลยทุกคน แล้วไม้มันก็ไปไหนต่อไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่ารู้ที่รู้ๆก็คือเสียบ เสียบบ้านเช่าของมิ่งไปแล้วนะคะ โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ